สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ FC ทุกท่าน วันนี้ไปเก็บดอกงิ้วมาเนาะ ตอนเช้า หน้าตะแกรงรถก็มี ได้เยอะเลยวันนี้ เมื่อวานตอนเย็นไม่ได้เก็บ เดี๋ยวแวะมายามลอบครับ แวะมายามลอบเนาะ น้ำลดแล้วนะ ลดตอนไหนไม่รู้นี่ จะมีอะไรเข้ามั้ยนะ มีปลาเข้าไหม หลังนี้กับหลังนี้ โอ้ เห็นมีตัวอยู่นั่นเนาะ ใช่เปล่า ยุ งั้นลงไปดูก่อน ไม่มีอะไรเอามาใส่เลย ใส่ปลาเลย นึกว่าน้ำมันยังไม่ได้ลด น้ำมันลดแล้ว นี่ เห็นอะไรนู่น เจอแล้ว เจอตัวแล้วนู่น หัวโคโลเคเล ถ้าน้ำมันลดอย่างนี้มันก็เข้า โอ้ บิ๊กไซส์อีกแล้วยุ ใหญ่อีกแล้ว เออ ใหญ่อีกแล้ว นู่นอยู่ข้างหน้านี่ นี่ใหญ่อีกแล้ว นี่ ใหญ่อีกแล้ว FC ทุกคน ชัดไหมน่ะ ใหญ่อีกแล้วครับ ใหญ่อีกแล้ว ไม่มีถุงมาใส่ เดี๋ยวยกเอาไว้ก่อนเนาะ เอาขึ้นบก เดี๋ยวไล่ตะครุบไม่ทันเหมือนจากคลิปที่แล้วเนาะ ใหญ่อีกแล้ว FC ทุกคน ใหญ่อีกแล้ว เอาไว้ตรงนี้ก่อน อย่าดิ้นหลุดนะ อย่าทะลุนะ ผมดูหลังนั้น หลังนี้ปลาที่เหลือวันนั้น ปลาหมอ ปลากระดี่ เวลาน้ำท่วมมันออกได้ <coughs> มีอะไรเข้าไหมเนี่ย <coughs> มีอยู่เนาะ ปลาหมอปลากระดี่อีกแล้ว เอาเลย เอาเลยใช่ไหมเนี่ย ปลาช่อนด้วย ปลาช่อนด้วย มีปลาช่อนด้วยครับ เนี่ยยกไว้ก่อนเนาะ เนี่ยค่อยมาวางอีก ปลาช่อนสองตัว ปลาหมอปลากระดิ่ง
อะไร
ฮะ ปลา โอ้ จะหลุดแล้ว
อันดูตัวเล็กเหรอคะ
เออ มันจะมุดหัวแล้ว
ดูมันไหล
เออ อย่าบอกนะว่าทะลุตะข่ายอีกนั่นน่ะ หลังนั้นน่ะ นู่นๆ ปลาออก นี่ เดินไปทางนู้น เดินมาทางนี้มันจะติดขี้เลนลุง ติดเต็มขาเลยเนี่ย นู่นเดินไปฝั่งนู้น เอาปลาไปเก็บไปก่อน เดี๋ยวเอาลอบไปเก็บที่นู่นครับ ที่เตาถ่านเนาะ เดี๋ยวหาถุงใส่ด้วย ไป ตามครับ เดี๋ยวเอาลอบไปไว้นู่นก่อน นี่ ปลาไซส์ใหญ่เลย นี่ก็ปลาไซส์เล็ก มันๆ ครับผม เดี๋ยวเอาลอบไปเก็บก่อนครับ เอาปลาด้วย เทใส่ถุงปุ๋ยเนี่ย ปลาตัวนั้นเห็นไหม ฮะ ถือดิ ถือกล้องดิ ใหญ่ <laughs> อย่างนี้ล่ะ แก้ยากจัง เชือกเส้นเล็ก
กองอยู่ข้างบน
เออ มองไม่เห็น
มือ
ถอย นี่ เอาแค่ปลาช่อน ไหนปลาหมอ มันออก เอาปลาดีปลากระดีปล่อย ปลาหมอออกไปแล้ว หายนู่นนู่นอยู่นู่น นี่ นี่ โอ้ ไหนดูเต็มเต็ม นี่มาดูเต็มเต็มเร็ว ปลาช่อน ปลาช่อน3ปลาหมอ1ไหนมองเห็นเปล่า
ไม่เห็น
นี่ให้ถ่ายอย่างนี้ นี่ มันครับผม เดี๋ยว จะมาวางอีกเนาะ ถ้ามีเวลาก็จะมาวางกับดักอีกรอบอีกเอาไว้นี้ก่อน เรื่องหอยอันตราย ไปถือว่าหมานว่าเด็ดอยู่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำที่บ้านเนาะ แช่ไว้ ทำกับข้าวมื้อต่อไป สวัสดีครับ เดี๋ยวกลับมา วางใหม่อีกเนาะ ตอนเย็นแล้วมั้ง อาจจะเป็นตอนเย็นน่ะ จะวางรอบใหม่อีก นี่ก็เร่งสูบน้ำฝั่งนู้นตรงนู้น 2-3 เครื่องเลยก็เลยน้ำมันลด ครับ ถึงบ้านแล้วครับ FC ทุกคน นี่ ไว้นี่แหละ แช่ เอาไว้ทำกับข้าวมื้อต่อไปนะ ได้ปลาหมอตัวหนึ่ง ลอบใหญ่ไม่เข้าตัวใหญ่เลย ลอบใหญ่แต่ตะข่ายถี่ แต่ลอบเล็กตะข่ายห่าง ติดตลอดนะ ลอบเล็ก ลอบหลังเล็ก แต่ตะข่ายมันผุแล้ว แต่มันเข้า เวลามันเข้าอ่ะ มันจะนิ่งเลยครับ FC ทุกคน ลอบหลังนั้น เวลามันเข้ารอบ ปลามันจะนิ่ง มันไม่กระโดด เวลาเราไปกู้ไปยามก็มันจะกระโดดโลดเต้น จะทะลุตะข่ายเลย เดี๋ยวจะยัดถุงนี้ไว้ แช่ไว้ แค่นี้แหละครับ ขออนุญาตปิดคลิปครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ติดตามคลิปหน้าครับ ว่าผมจะไปทำคลิปอะไรต้องติดตามครับ บางครั้งก็ทำคลิปแบบหามาก็มาทำกับข้าวเลย แต่คลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ ก็เลยแบ่งเป็นตอนเลย คนหมานก็หมาน หมานตลอด เวลาเขาสูบน้ำ น้ำมันจะแห้งก็เลยได้ไปยาม ไปยามสองสามรอบแล้ว มันไม่อันนั้น พยายามดูว่าน้ำมันลดหรือยัง แต่วันนี้บังเอิญน้ำมันลดเนาะ ก็เลยได้ลงไปยามลอบ สวัสดีครับ มันๆ ครับผม